สวัสดีเดี๋ยว โอเค สวัสดีฮีโร่ชาววันพันแมนกันด้วย วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า One Punch Man The Strongest นะครับผม ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมา อันนี้ก็ผมเล่นมาแล้วนะครับผมแต่เพิ่งจะมีเวลาได้มาอัดนะเพราะว่าวันนี้ไปสอบที่โรงเรียนมานะครับผมเพิ่งจะกลับมานะครับ โอเค โอ้โห อันดับหนึ่ง โอ้โห แทงท็อปนะครับ แบบนี้เลยเหรอ แทงท็อปเขาปั้นน้อยยังเลยครับ เลือดเท่าไหร่หน่วยสิบร้อยพันหมื่น โอ้ เลือดแทงท็อปเขาหนึ่งหมื่นเองอะ โอ้โห หน่วยสิบร้อยพันหมื่น อ๋อนี่หน่วยสิบร้อยพันโอ้โห เลือดตั้งแสน เมื่อกี้ผมเผลอดูไปโจมตีทุกคน ดูชิ้นนี้ โอ้โห บวกตั้งหมื่นหกชิ้นนี้บวกเจ็ดพันเจ็ดโอ้ โอ้ my god ทุกคน มาดูโบลอสเขาเป็นโบลอสล่างสองซะด้วยนะทุกคน อ่า นี่เอสอาร์บวกยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่ บวกโจมตี โจมตี โจมตี แล้วก็โจมตีหัวนี้บวกโจมตีตั้งห้าพัน โอ้ทุกคนโหดมากคนนี้ โอ้โห อันนี้คืออยู่ที่อันดับนะ ผ่านด่าน โอ้โห ตัวละครสุดเก่ง โอ้โห โบลอส ขอดวลหน่อยละกัน มันไส้เหลือเกิน เปิดมาด้วยจักรพรรดิเด็กของเขา โอ้ไม่นะ โอ้โหนึกว่าเขียนโอลมาด แต่ อีเหี้ยแตกหมด โอ้ระเบิดถล่มดาว โคตรเท่ โอ้โห อะโตมิก เบแฮม ปิดไม่ยอท้อ แล้วก็ฟูยุไคเกียต้า เหี้ยแตก เรียบร้อย เขาน่าจะใช้คอของจักรพรรดิเด็กนะทุกคน ว้าว guys เขาใช้คอของจักรพรรดิเด็ก ตอนนี้พลังของเราก็อยู่ที่หกหมื่นแล้วนะ ไปที่ดวลกันบ้าง ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ แม่คนนี้น่าจะสู้ได้อยู่นะ แต่ว่าอาชูล่าเขาบุโตะเขา ขึ้นสองดาวแล้วมันจะท้อนได้ แต่ก็ลอง ท้าสู้หน่อยแล้วกัน เปิดมาด้วยมูแมงเลยนะของเขาเปิดให้โกลเด้นโบเอาแต่หน้ากากหวานเปิดไปก่อน ก็โกลเด้นโบได้แค่ยิงธรรมดา เพราะว่าหน้ากากหวานอันนี้วางไปแล้วไซคอปของเราเปิดไปด้วยไซคอปอกลัน แล้วอะโตมิกก็ตีธรรมดาหน้ากากหวานตีธรรมดา ให้ฟูเกเกาโจมตีธรรมดา เพราะว่าลูกไฟหมด โอเค อย่างน้อยก็สร้างโลให้เราได้ โอ้โห เฮ้ยหิวเลือดด้วยอ่ะด้วง โอ้โหด้วง ด้วงโหดมาก แล้วเขาโอ้โห ตัวกระดูกหักเราไปแล้วโอเคเกาแล้วเขาโอ้โหบอลทองยิงกลับมา แรงเหลือเกิน เอานี่ไปกินสแตมตุ้ม อาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไร แต้ม เออเฮือโดนสะท้อนกลับมาโคตรเลย จัดไปตีบอลทองพลังจิตเคลื่อนหิน ตีแหบตัดลูกไฟของเขา แต่เขาก็หมัดฮุกอาชูรากลับมาแต้ม ด้วงของเขาหิวเลือด ตัวแบกน่าจะเป็นด้วงของเขานะ แต่ว่าตอนนี้เขายังทำอะไรแนวหน้าเราไม่ได้ ซึ่งแนวหน้าเราเป็นตัวแทงทั้งหมดเลย นะทุกคน เพราะฉะนั้นแนวหน้าเราก็จะอึดเป็นพิเศษ ตัดอะตอมแต้มจีนอตเกือบแตก แบบแบบแปะโอเคแตก หมัดฮุกอาชูราแตก ไม่แตก หน้ากากหวานเขาตีธรรมดากลับมาแทงเขาตรงตีธรรมดาอะตอมิกบาร์ธรรมดาไป แล้วก็แตกแตก เออโจมตีกลับมาอะตอมิก แล้วก็แตบตูบเฮือเรียบร้อยออกไปนอน ตูบตาบอือ โลกของเขาหนามากเออแตกเออแตกโอ้โห แล้ว สร้างโล่ตูบตาบ เขาตีธรรมดากลับมา เขาหิวเลือดขึ้นมา แล้วเขาก็หมัดจากหน้ากากหวานโอ้ เรียบร้อยด้วงแตกโล่เขาแตกเขาตีธรรมดากลับมาแล้วต่อยธรรมดากลับไป ตอนนี้เขาตีธรรมดาไม่เหมือนกันและเราต่อยธรรมดากลับไป ตอนนี้ไม่เราแพ้ เออ โอ้ทุกคน คือเมื่อกี้นะทุกคนถ้าแทงเขาผม damage แรงกว่านั้นอะ คือมันต่อยหน้ากากขวานตายแน่ แต่ว่าก็โดนหน้ากากขวาน รู้สึก very sad เหลือเกิน <coughs> รับของหน่อย รับของปลอบใจตัวเองหน่อยอ๋ออ๋อ มาที่ตัวสุ่มตรงนี้ก็ โอ้โห นินจาวายุสลาตัน เดี๋ยวก็ดูหน่อย
この世界の支配者になる。
แบบแบบแบบ อ้าม โอ้โหเท่เกิน <coughs> เท่เกินลูกเตะวายุสลาตัน เราก็จะสุ่มธรรมดาไป ด้วยตั๋วธรรมดาของเราที่มีอยู่สองใบ กดข้ามไปเลยไม่ต้องดูหรอก กำลังเข้าสู่โลก โอ้โห เน็ตไม่ดีทุกคนแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเน็ตไม่ดี Oh my god guys Oh my god guys Oh my god โอ้โห กลุ่มโจรสลัด ก็อันนี้ก็คือเกลือนะทุกคน เกลือมากเดี๋ยวนี้ สวิก ดีเพชร ก็เกลือเหมือนเดิมนะ ใช่ทุกคนมันเกลือทุกอย่าง เกลือทุกอย่างเลยนะทุกคน นี่ตรงนี้ก็มีศึกดวล มันเป็นฮีโร่กับปีศาจแต่ เราเก่งปีศาจมากกว่าฮีโร่โอ้โห เราสู้กับคนพลังหมื่นเดียวกันแล้วกัน เดี๋ยวไม่รู้ทำไมมันแบบอืมทุกอย่างมันอะไรเนี่ยเน็ตไม่ดีอีกแล้ว please โอ้โหทำไมเน็ตมันไม่ดีเลย ทีมนี้ของเราก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยไม่มีขอด้วย เอาเอาวันนี้เข้ามาเลยกันปีศาจใต้ดิน เฮ้ยทีมของเขาทีมของเขา เราน่าจะชนะอยู่ เราเปิดไปด้วย พลังจิตเคลื่อนหิน ตูมเขาให้โอ้โห ไม่ตายเลยสักตัว อือแล้วก็ต่อยแตกแตกแตกไปหนึ่งตัว อือคือโดนทุบกลับมาแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็โอ้โหตีธรรมดากลับมาอีกรอบนึง โอ้โหลูกเขาสองลูกไฟพอดีเราต้องใช้พลังเคลื่อนจิต ไอ้เคลื่อนหิน เอาเถอะนี่ในการตัดลูกไฟของเขาไม่ใช่ไม่ให้เขาสามารถอันตีได้แต่ให้เขาให้ควรไปทีเดียว เนื้อ เรียบร้อยเอื้อโดนต่อยกลับมาอีกรอบหนึ่ง เราตัดลูกไฟเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เขามีสามเราลดไปเหลือหนึ่งเราลดไปหนึ่งก็เหลือสอง โอเค เราเออ แตกเรียบร้อย แตก เรียบร้อยโอ้โหสุดยอด ร้านค้าจะมีประมาณนี้ โอ้ยเออเราซื้อนี้มาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราเก็บไว้อัพให้นี่นะ โอ้ยก็เรามีโอ้โหหลายอย่างมาก เมื่อกี้ทุกคนเราซื้อแบบอันนั้นมาแล้วใช่ไหมยี่สิบโมงที่มันเป็นรูปดาบสองคู่ นี่เรากดมาที่ตัวละครนี่ตัวละครของเราก็จะมีประมาณนี้ที่อยู่ในทีมของเรามีอะตอมิกด้วยนะครับตัวเท่มากเลย ก็ปั้นเป็นลูกรัก นี่เราไปที่การ์ดนะครับ แล้วเราก็ไปที่ชุดกล้าม master ของไทคอมมาสเตอร์ นี่ไงครับผมเป็นลูกดาบที่ผมซื้อมาเมื่อกี้ ถ้าผมกดอัปเกรดไปนี่มันก็จะเพิ่มเลเวลให้นะครับ อันนี้มันเป็นแบบระดับสูงเลยมันก็จะเพิ่มเลเวลให้เยอะหน่อยนะครับ ตามเขาให้ครับผม พลังของแทงคอมมาสเตอร์ก็จะบวกมานะครับ นี่ก็จะเป็นเซตที่ผม ชุดที่ผมใส่ให้ แทงคอมมาสเตอร์นะครับผม ก็จะเน้นเป็นสายเลือดนะครับผม แทงคอมมาสเตอร์ของผมจะเน้นเป็นสายเลือดนะครับผม ตัวเดียวนะครับผมพลังก็ ล่อไปถึงหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวนี้ก็เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกของผมเลยนะครับผม ตัวที่สองก็เป็น โอ้ทำไมเน็ตมันช้าจังเลยเนี่ยทุกคน ตัวนี้นะครับผมไอ้แทงทอมมาสเตอร์เนี่ยก็เป็น เอส เอส อาร์ ตัวแรกของผมนะครับผม โอเค ตัวที่สองก็จะเป็นพุริพุริซันเนอร์นะครับผม ตัวที่สามก็จะเป็นเจริวกันชูบและตัวที่สี่ก็จะเป็นอะตอมิกนะครับผม อะตอมิกนี่ก็ เมื่อวานเพิ่งได้มานะครับผม เอ้ยหายนะบุกหายนะบุก อันนี้ก็คือจะเป็นให้คนเล่นด้วยกันนะครับผม เป็นการท้าสู้บอสนะครับผม โอ้โห ผมต้องกดสร้างทีมเนอะเพราะว่าเลเวลน้อยนี่ต้องเลเวลสี่โอ้โหโอเคโอเคเริ่มต่อสู้ เอาทุกคนเราขาดสายพลังไปเนี่ย โอเคเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะครับผม ลองดูไปก่อนลองดูไปก่อน โอ้โหตีมาอย่างแรงอชูราเข้าไปหมัดฮุกอชูราและโซนิกเข้าไปตีเพื่อจุดบทขยี้และหน้ากากวันผมก็ตีธรรมดาไปแปดพัน จากวันโอ้ตีสามหมื่นเลยเหรอ อือฮือโดนมาเรียบร้อยครับ เสียรอยกลับไปอีกรอบหนึ่ง ผมว่าด้วงที่มันอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะแทงได้แบบดีมาก เนี่ยทุกคนดูผมบอกเลยด้วงตัวเนี้ย คือด้วงเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะสำคัญกับทีม แต่ละทีมต้องมี ด้วงนะครับผมถ้าไม่มีก็คือแบบแตกแน่นอนนะครับผม เพราะว่าด้วงเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับผม คือเป็นทั้งเป็นตัวแท้งแล้วคือพอเวลามันโจมตีด้วงเดี๋ยวทุกคนดูมันจะใช้ passive เห็นไหมมันจะสะท้อนนะครับผมด้วงโขด้วงเข้าไปเตะธรรมดา นี่เราก็จะได้เซตนักรบมานะครับผมถ้าเราสู้เสร็จนะ จริงๆเราก็สามารถได้มา อีกด้วยนะครับผมกับท้าสู้ราชานะครับอันนี้ท้าสู้ราชาทะเลผมก็จะไปเล่นในชั้นที่สี่กันเลย เอาเดี่ยวหรือทีมก็ทีมไม่มีใครสร้างเลยนะผมก็จะเอาเดี่ยวไปเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคอผมก็จะใช้เป็นคอหน้ากากหวานนะครับ นี่คอตัวนั้นหน้ากากหวานนะครับผมผมจะใช้เป็นคอเจ้าตัวนี้เลย เดี๋ยวผม ก็เป็นคอตัวที่ดีมากๆเลยนะ ผมเอาสติงเกอร์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าจะได้ใช้ passive ของอะตอมิกด้วยนะครับผม ว่าถ้าเป็นอะตอมิกนะครับผม คือถ้ามีตัวสายอาวุธโจมตีอะตอมิกก็จะเข้าไปตีตามตัวที่อาวุธตัวนั้นตี ก็คือสติงเกอร์ของผมก็โหดเหมือนกัน จริงๆ เอ ไอ อาร์ ผมก็ปั้นมาโหดอยู่นะทุกคนแต่ผมย่อยไปแล้วเพราะว่ามันแบบ คือมันแบบมันกากแล้วอะทุกคน คือแบบผมมีอะตอมิกแล้วไง โอเคกดเริ่มท้าสู้ไปเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่หนึ่ง แทงคอปอ่าอันนี้ อันนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนใน arena นะผมมันก็จะมี skill ให้เราเลือกเองนะถ้าเป็นใน arena มันจะสู้ให้อัตโนมัติเลย ก็จะมี skill ธรรมดากับ skill ultimate ครับ เราจะใช้ skill ultimate ไปเลยสำหรับ Tank Top Master ตุ้มแต้ม แตกเขาหาครับ เดะแปะหลุดลอยแตก นี่อันนี้ก็จะใช้ skill ultimate ไปนะครับคือเกาเพื่อให้ติดกระดูกหัก นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะตามปาดไหมนี่ไงทุกคนเห็นไหมอะตอมิกตามปาดนะครับผม ผมบอกเลยว่าอะตอมิกยิ่ง ยิ่งอัดโจมตีมาเยอะยิ่งปาดแรงนะครับผม เออเดี๋ยวได้ได้เกมค้างเกมค้างเลย อะตอมิกคิซึมไปเลย โอ้โห มันเตกด้วย หน้ากากหวานโจมตีตัวนี้ หน้ากากหวานก็จะเป็นตัว damage หลักของผมนะครับผม แต่ ลอยกลุ่มที่สองมาแล้วครับ ราชาทะเลลึกนะครับ กดไป skill ultimate ไปเหมือนเดิมใส่ราชาทะเลลึก โอ้โห อะตอมิกก็ปาดไปเลยแล้วกัน อะตอมิกคิซึมโอ้โห ติดบทขยี้ทุกตัวเลยนะครับผม บทขยี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน โดยที่บทขยี้นะครับผม ถ้าติดก็จะดีมากเลยนะครับผม เพราะว่าบทขยี้เนี่ยนะครับผม เออเนี่ย คือถ้าติดบทขยี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็จะแล้วแต่นะครับผม คือมันจะโจมตีแรงขึ้นนะครับผม เนี่ยถ้าติดบทขยี้ถ้ามันแบบคุกเข่าแบบนี้ แต่แบบมีกลุ่มมีอะไรสีม่วงๆติดข้างล่าง นั่นแหละครับเขาเรียกว่าบทขยี้ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นสายอะไรก็ตามนะครับผม โดนหมดนะครับ โดย โอ้สายต่อสู้ได้ป้องกัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมกับเกม One Punch Man โอ้ท้าสู้บอสเลเวลห้า โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ